แล้ว เขาไปหลายที่เขาลง
ถ้าเขาผิด เขาขอโทษ
เรียนสุโขทัยนะครับ เรียนสุโขทัยจ๋า ผู้ชายใส่เสื้อม่วงเลยนะฮะ ละอายใจเลยครับผม สบู่หล่นนี่ระแวงเลยนะครับเนี่ย กลัวจะแบคทีเรียมันจะติดสบู่มาเวลามันถูตัวมันจะเกิดโรค เรียนสุโขทัยจ๋า แขนเธอหักรักได้ฉันไม่ว่าขาเธอหักรักได้ไม่เคยสนคอเธอหักรักได้ไม่กังวลแต่ไม่กลดั้งเธอหักรักไม่ลง คนเราเนี่ยนะ จะดั้งหักก็ไม่รัก
อ้าวถึงเวลาของเจ้าภาพแล้วครับเทคนิคสุโขทัยจ๋า เสียงดูเงียบเกรียมนะฮะ ไม่น่าจ๋าเลยนะครับผม